เว้ยสนามปล่อยของ
โหสนุกมาเลย
ฮะ อ้าวสนามปล่อยของไงต้องมันอยู่แล้ว
แหมกระโดดเข้ามาเลยนะ
โอ้ยมือนี่เปียกหมดเลย
เปียกดิออกไปแหมหญิงมารอหน้าห้องหน่อยออกไปคุยลืมรายการเลยอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ช่วงเมื่อกี้มันนานมาก
โอ้
ปวด
ย
ปวดชิงช่อง
เออแหม
มือเปียกเลย
วิ่งกลับมากลับไม่ทันคุณผู้ชมครับนี่สดจริงๆ
สดจริงมือเปียกเลยเนี่ย
สดจริงโอ้ไม่ต้องโชว์
อ๋อ
นี่ล้างมือหรือว่าอะไรเนี่ย
มือเปียกนี่ไม่ได้ล้างมือ
เฮ้ย อ้าวช่วงสนามปล่อยของมีคลิปจากน้องๆทางบ้านครับพี่เคนครับผม
ครับผมใครฮะ
วงที่ชื่อว่า Amuse
อามิวสโอ
เอ
้
อเพลงของเขาจะเป็นไง นี่แล้วเขาเขาเขาส่งมาทาง Facebook ของเราเลยนะอ่าชื่อเพลงว่ารู้และเข้าใจ
อ๋อ เพลงตัวเองเลยนะ
เพลงเองน่าจะแต่งเอง
อ้าวได้
อ่ะอย่างนั้นไปชมฟังกัน
งั้นไปลองฟังกันหน่อยครับไป
ครับผม โอ้โห
โอ้โห เป็นไงบ้างฮะ
เฮ้ย
มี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 แนวทางของตัวเองอยู่นะ
ถ้าถ้า ใช่ใช่ใช่แล้วก็
มีแววมีแววอยู่
เออผมว่าน้องเขามีความเข้าใจเรื่อง sense ป๊อป
อืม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 
เพราะเมโลดี้มันทีเดียวมันจำได้เลย
อ่า
ตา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 อะไรอย่างเงี้ย
ฮะมีสะดุดกงโน้ตนิดหน่อย
อันนี้หนึ่งชั้นเอ่อชั้นอย่างเงี้ย
ชั่น นิดหน่อยนิดหน่อย
จริงๆอาจจะจริงๆแล้วเป็นการจริงๆถ้าแนะนำคือปรับได้
อาจเป็นดีไซน์ได้ อืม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 ปรับโน้ตนิดหน่อย
เนาะให้ให้ออกให้เป็นชั้นอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราเราเปลี่ยนโน้ตมันขยับโน้ตได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยรวมเรื่องของเนื้อเพลงเงี้ยเออผมว่าก็เท่ดี
ใช่ใช่ อือฮึ
ถ้าเนื้อเพลงพูดเรื่องของแบบว่าเอ้ยถ้าเธอจะไปฉันจะไม่ถามสักคำเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแค่จะต้องยอมรับให้ได้กับการที่เขาต้องอยู่คนเดียวอยู่ความว่างเปล่าหลังจากนี้
อืมแสดงว่าการเขียนเนื้อมาเล่าเรื่องรู้เรื่องแล้วแหละแต่อาจจะยังไม่มีประโยคทองที่แบบเฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ย เออเล่าเรื่องรู้เรื่องนะเท่าที่ผมนั่งดู เออ
อ่าคำโดนเฮ้ยอ่า
ใช
อะไรอย่างนั้นแต่ว่าถือว่าฟังรวมๆแล้วเฮ้ยโอเค
่ อัน ด
ลื่นหูไม่รู้สึกว่าสะดุดหรือว่าอะไรแย่อะไรอย่างนี้
ีรู้รู้เรื่อง แต่มันต้องหาให้ได้ว่าอย่างประโยคทองที่พี่เคนว่าเนี่ย
ครับ
อะไรล่ะที่เป็นความรู้สึกที่ ที่ เหมือนทำให้คนคนที่ฟังอยู่รู้สึกว่าเฮ้ยเออว่ะอันนี้เลยอ่ะ
โดนอ่ะ คำนี้เลยอ่ะคำนี้เลยอ่ะเจ๊เลยอ่ะ
ความรู้สึกนี้เลยแต่มันคำอะไร อันนี้มันต้องไปหามาให้เจอ
อืม อันนี้ยากอันนี้ยากครับไม่ใช่ว่าหลายๆคนในประเทศนี้จะทำได้มีอยู่น้อยคนเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องพยายามขยันเข้าทำเพลงออกมาเรื่อยๆร้องผิดร้องถูกไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะดีเองแต่บอกได้เลยว่ามาถูกทางแล้วแหละ
อ่า ใช่ใช่ อ่า ใช่ ถูกทางเพราะเพราะอันนี้ต้องชมเลยว่าเพราะเลยนะครับผมโอเคย
อ่า เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก ครับผัม
งไงก็ฝากไว้ถ้ามีความสามารถอยากเก็บไว้ส่งมาได้เลยครับที่นี่ที่ gmm Music แล้วก็ที่ Live at G ครับผม
อืม
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม music ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม music ดอท คอม สแลช live gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี